ครับ วิวสวยๆ ครับ อยู่ตรงอำเภอคำชะอีครับ ทางสี่เลน ทางนั้นก็สี่เลน กันมาจอดรถถ่าย ขนาดเพิ่นว่างาม เห็นแต่เขาถ่าย อันนี้มันหิน เบิ่งเขาเฮ็ดทางน้ำมันออก วันนี้ไปวางแผนกลยุทธ์จัด year plan ให้กับตัวแทนนะครับ เพื่อเป้าหมายจะได้เบี้ยสูงๆ นะครับ เพื่อให้ลูกค้ามีหลักของความมั่นคง ตรงนี้สวยครับ สวย โรงแรมฟอร์จูนวิวโขงครับ แล้วก็มาดูสถานที่เพื่อจัดงานวิชาการให้กับตัวแทนนะครับ
ป๋า กุญแจรถอยู่กับป๋าใช่ไหม ไปหากุญแจรถ
เข้ามาสถานที่ก็สวยครับ เป็นล็อบบี้ครับ ก็มีพนักงานคอยต้อนรับพวกเรา สาวสวยนะครับ โรงแรมนี้จะเป็นโรงแรมในเครือของฟอร์จูนนะครับ มาเทคโอเวอร์ ทางด้านหลังนั้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ก็ได้มารีวิวให้โรงแรมครับ ทางด้านหลังนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขง ก็สถานที่ออกกำลังกายที่ดีนะครับ ก็ประเทศลาว วันนี้ก็มาเตรียมวางแผนจัด year plan วางแผนประจำปีให้กับตัวแทน ดูบรรยากาศเต็มๆ ครับ นี่เป็นล็อบบี้ที่คอยเช็คอินเข้าที่พักนะครับ ไปดูฝั่งประเทศลาวสวย ครับ เข้าไปดูห้องประชุม ห้องจัดเลี้ยงที่จะจัดวางแผนประจำปีให้กับ AA กาฬสินธุ์สัมพันธ์ โอ้ สถานที่ห้องประชุมติดแม่น้ำโขงเลยตอนนี้ ดูวิวนะ โอ้ เป็นห้องที่สวยครับ เจ้าหน้าที่หรือทีมงานจัดเลี้ยง แบงเควตนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ กำลังจัดสถานที่ห้องประชุมนะครับ น้องสาวสวยเขาก็มาต้อนรับ ได้บรรยากาศเลยครับ สถานที่สวยครับนี่เป็นห้องอาหาร coffee shop นะครับที่จัด กินอาหารเช้าช่วงเช้าครับ ให้กับทีมงาน แล้วก็น้องที่เขาดูแล ด้านฝ่ายขาย take care พวกเราอยู่นะครับ ด้านที่สง่าก็ปีกเรียกไว้นั่งตรงนั้น <laughs> นะครับมันมืดหน่อยก็ถ่ายออกน้ำคงจะมืดหน่อยแสงมันเข้ามา ผู้จัดการภาคอุปโสครับประวัตินะครับท่านก็เป็นหัวหน้าทีมนำทีมมาครับคุณติ๊กคุณปริญญาเจน้อยเฮียสง่าแล้วก็ผมนะครับของตัวแทนของกาฬสินธุ์สัมพันธ์นะครับที่มาดูสถานที่ให้กับทีมกาฬสินธุ์ฮะไม่ใช่สิแบบทีมกาฬสินธุ์สัมพันธ์ <laughs> น้องเขาจะพาไปดูห้องพักนะครับว่าห้องพักจะสวยขนาดไหนครับ โรงแรม วิวแม่น้ำโขงนะครับแต่เขาเปลี่ยนเชนการบริหารเป็นฟอร์จูนนะครับเชนใหญ่เขาจะอยู่ที่สี่แยกอสมท รัชดากรุงเทพ
มีปีอะไรกับลูกสาวแม่
นะครับ นี่คือส่วนของห้องพักโรงแรมนะครับ ส่วนของห้องพักนะครับ
มันอยู่โอเคอยู่ครับ
ห้องตัวแทน
ว่าทำไป
ก็ได้ห้องต้นๆนี่กับใครอยู่นะ เวลามาได้ทีเราก็เข้ามานี่เลย
ห้องฝั่งวิวแม่น้ำ
ได้นะ เอาไหม
วิวแม่น้ำโอเค
เอาเดี๋ยวตัวแทนเบอร์
ห้องฝั่งวิวแม่น้ำนะครับ
ใหม่ดีนะ
แม่น้ำไม่ต้องไปเดี๋ยวก็ได้แม่น้ำเขาจะโวยวาย
โอเค โอ้สวยครับห้องโอเค
ห้องไม่ต้องไปถ่ายแม่น้ำ
ไม่ต้องไปถ่ายแม่น้ำเดี๋ยวถ้าเขาไม่ได้ห้องแม่น้ำเขาจะโวยวายอีก
เดี๋ยวก็บอกว่าทำไมไม่ได้ห้องแบบนี้
ใช่ใช่
บัดนี้มาถ่ายเขาเบิ้งมีติดของติดแม่น้ำแม่น้ำ
ห้องแม่น้ำ เนี่ย สวย นะครับก็มีทีวีจอแบน <laughs> มีตู้เย็นมินิบาร์
เนี่ย ได้รถ
แล้วก็นี่คือส่วนของห้องน้ำ
เออ ไปเลย
ส่วนห้องน้ำนี่โอเคครับสวยครับ
โอเคไหม
ตู้ไว้นะ
เอาห้องเดียว
นี่คือมีส่วนของห้องพักของ
เราไม่ต้อง ห้อง
โรงแรมฟอร์จูน
เดียวห้องมีตรงห้องเดียว
จังหวัดนครพนม
ห้องน้ำกัน
อันนี้ถนนหน้าโรงแรม
เออไม่ต้องใช้มัน
อืม
เออ
โอเค
แล้วส่วนใหญ่ก็ที่นอนเตียงคู่นะโอ้ย
ล็อบบี้ก็สวยครับ <laughs> ครับสวัสดีครับเดี๋ยว